สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านครับวันนี้จะพาเพื่อนๆไปทำการเปลี่ยนหม้อน้ำนะครับของ Mazda นะครับ Family นะครับหรือว่าอีกชื่อหนึ่งนะครับ Familia นะครับอ่า Mazda Family นี้นะครับจะมีขนาดเครื่องยนต์อยู่ สอง ขนาดนะครับก็คือ หนึ่งพันสามร้อย กับ หนึ่งพันสี่ร้อย cc เราจะไปดูกันว่านะครับหม้อน้ำของเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งพันสามร้อย cc กับ หนึ่งพันสี่ร้อย cc เกียร์กระปุกเนี่ยนะครับ อ่ามันแตกต่างกันตรงไหนนะครับเพื่อนๆทุกท่าน อ่ามาสด้านะครับรู้สึกว่านะครับจะมีเกียร์กระปุกนะครับกับเกียร์คอนะครับเกียร์คอก็คือเกียร์ที่วางติดกันกับพวงมาลัยเลยนะครับคันเกียร์นะครับวางติดกันกับพวงมาลัยเขาเรียกว่าเกียร์คอนะ เอานะครับทีนี้นะครับเมื่อเราทำการถอดหม้อน้ำออกมาเรามาดูกันว่านะครับทำไมเหตุผลถึงต้องทำการเปลี่ยนแผงหม้อน้ำหรือว่าเปลี่ยนหม้อน้ำยกลูกไปเลยนะครับดูจากร่องรอยนะครับไอ้ที่แดงๆตรงนั้นนะครับอยู่ที่รังผึ้งหม้อน้ำก็คือจุดที่มันรั่วนั่นเองนะครับแดงตรงไหนรั่วตรงนั้นแหละเพื่อนๆทุกท่าน ซึ่งนะครับสาเหตุของหม้อน้ำมันผุมันเปื่อยมันรั่วแบบนี้ก็สืบเนื่องมาจากหลายๆ อย่างรวมกันนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอายุตัวรถนะครับรวมไปจนถึงการดูแลรักษานะครับรถบางคันใช้น้ำประปาเติมรถบางคันใช้น้ำบาดาลเติมนะครับถ้าหากว่าเราใช้น้ำบาดาลใช้น้ำประปาเติมนะครับความเค็มของน้ำนะครับมันจะไปกัดแผงหม้อน้ำทำให้เกิดสนิมนะครับอ่า อย่างน้อยนะครับคำแนะนำให้นะครับ ทุกท่านนะครับใช้น้ำดื่มที่เป็นถังเนี่ยนะครับเติมก็ยังดีนะครับหรือเป็นไปได้ก็เป็นน้ำกลั่นไปเลยนะครับแล้วก็ จะเป็นน้ำยานะครับหม้อน้ำชนิดที่เขาเรียกว่ามิกนะครับน้ำยาหม้อน้ำแบบมิกที่เป็นแกลลอนสี่ลิตรห้าลิตรนั่นแหละนะครับที่เขาผสมมาเสร็จสับเรียบร้อยเติมก็เลอะก็ได้นะครับหรือใครจะใช้น้ำยาหม้อน้ำชนิดที่แบบ premix ก็คือเรามาผสมเองก็ได้นะครับในอัตราส่วนหนึ่งต่อสิบนะครับเพื่อนๆก็จะช่วยนะครับในด้านของนะครับการป้องกันสนิมนะครับแล้วก็ช่วยป้องกันนะครับไม่ให้หม้อน้ำผุไม่ให้ตาน้ำที่เครื่องยนต์ของเราผุได้นั่นเองนะครับเพื่อนๆทุกท่านทีนี้นะครับหม้อน้ำที่เป็นของ Mazda Family นี้นะครับมันจะมีแบ่งแยกออกไปนอกจากเครื่องยนต์ หนึ่งพันสามร้อย กับเครื่องยนต์ หนึ่งพันสี่ร้อย แล้วนะครับก็ยังมีหม้อน้ำชนิดสองแถวกับสามแถวนะครับอ่าอันดับแรกนะครับจะพาเพื่อนๆไปดูกันก่อนนะครับว่า หม้อน้ำที่เป็นขนาดสองแถวนะครับมันจะเป็นลักษณะอย่างไรนะครับเพื่อนๆหลายๆท่านอาจจะยังไม่รู้ยังไม่เข้าใจนะครับว่าหม้อน้ำสองแถวหม้อน้ำสามแถวนะครับที่เคยได้ยินมามันเป็นอย่างไรนะอ้าวเดี๋ยวนะครับมาดูตรงนี้นะครับ ที่เพื่อนๆเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับก็คือนะครับช่องทางเดินน้ำภายในหม้อน้ำอ่าดูดีๆนะครับ ตรงนี้มันจะมีสองแถวนะครับ ก็คือแถวบนกับแถวล่างมันจะมีอยู่สองแถวเห็นไหมนะครับแถวด้านบนกับแถวด้านล่าง ถ้าหม้อน้ำสามแถวมันจะมีรูน้ำสามรูนะครับเพื่อนๆแถวบนแถวกลางแล้วก็แถวล่างนะครับ วันนี้มันจะมีแค่สองแถวเพราะว่าเป็นหม้อน้ำชนิดสองแถวนั่นเองนะครับเพื่อนๆอ่าอันนี้ให้เข้าใจนะหม้อน้ำอ่าแบบสองแถวกับสามแถวนะครับ ความโตมันก็จะโตกว่ากว่านะครับ แล้วก็ราคาก็คนละเรื่องกันเลยนะครับ ทุกท่านนะ ถ้าใครคิดไม่ออกว่าหม้อน้ำสามแถวเป็นอย่างไร ไปเบิ่งไมติเอกเด้อพี่น้องหม้อน้ำใหญ่ๆอ้วนๆนั่นแหละครับเปิดฝาหม้อน้ำซองลงไปเห็นแท้ๆสามแถวนะครับพี่น้องนะนี่นะครับในพื้นที่ของเราทั้งร้านหม้อน้ำทั้งร้านอะไรเขาไม่สั่งกันเข้ามาแล้วนะครับสำหรับหม้อน้ำมาสด้าแฟมิลี่นะครับดังนั้นเราจะต้องทำการสั่งผ่านแอปต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Shopee Lazada นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าหลังจากที่เราได้ทำการสั่งหม้อน้ำมาแล้ว เราจะสามารถใส่เข้าไปได้เลยหรือไม่นะครับ นี่นะครับที่เพื่อนๆเห็นอยู่ในขณะนี้ก็คือหม้อน้ำที่สั่งมาจากแอปอ่า Lazada นั่นเองนะครับเพื่อนๆนะครับ เวลาที่เราไปสั่งหม้อน้ำนะครับของ Mazda Family นะครับให้ดูดีๆนะครับ มันจะมีเครื่องยนต์ พันสามร้อย กับเครื่องยนต์ พันสี่ร้อย cc ที่เพื่อนๆเห็นอยู่ในขณะนี้เป็นขนาดเครื่องยนต์ พันสามร้อย cc นะครับที่เราได้สั่งเข้ามานะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะเอาไปประกอบได้เลยหรือไม่นะครับเพื่อนๆทุกท่านนะว่าว่ามันจะติดขัดตรงไหนไหมเพราะว่าการสั่งของผ่านแอปต่างๆเนี่ยนะครับเราไม่เห็นตัวอย่าง เราไม่ได้จับไม่ได้ต้องเนื้องานนะครับอ่าเวลาที่เราสั่งมานะครับ ส่วนมากจะมีปัญหาเรื่องของการประกอบการติดตั้งนะครับเพื่อนๆอ่ะนะครับทีนี้นะครับเรามาดูตรงนี้กันนะครับเพื่อนๆตรงนี้ที่จะให้เพื่อนๆดูก็คือความแตกต่างกันนะครับ ระหว่างนะครับหม้อน้ำของเครื่องยนต์ พันสามร้อย กับเครื่องยนต์ พันสี่ร้อย นะใน Mazda Family นะครับ เครื่องยนต์ พันสามร้อย จะเป็นท่องอนะครับ ท่อด้านล่างนะครับ ท่อออกด้านล่างแล้วก็เป็นท่องอนะครับเพื่อนๆนะอันนี้เครื่องยนต์ พันสามร้อย cc นะครับ ส่วน พันสี่ร้อย cc นะครับจะเป็นท่อตรงนะครับ ตรงออกมาจากก้นหม้อน้ำตรงแทงเข้าไปหาตัวเครื่องเลยนะครับเพื่อนๆอันนั้นก็คือความแตกต่างกันนะครับ ท่อตรงกับท่องอนั่นเองนะครับ ท่อด้านล่างนอกนั้นเหมือนกันหมดเลย ในส่วนเรื่องของความหนาก็ถือว่าไม่หนามากเท่าไหร่นะ แต่ก็มีรุ่นที่บางกว่านี้ก็มีนะครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆฟังจากเสียงแล้วนะครับ เรื่องของรังผึ้งก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับเพื่อนๆรังผึ้งห่างดีนะครับ แล้วก็ อ่าถ้าเราส่องเข้าไปอย่างนี้นะครับช่องทางเดินของน้ำเนี่ยสองแถวนะ เออสองแถวเนี่ยรูใหญ่เริ่มเทิมเลยนะครับเพื่อนๆนี่แน่นอนเลยนะครับว่าน้ำต้องวนได้ดีนะครับเครื่องยนต์จะไม่ร้อนอย่างแน่นอนเลยนะครับเพื่อนๆถ้าเป็นแบบนี้นะครับ นี่ก็คือนะครับหม้อน้ำที่เขาเพิ่งมาส่งตอนสามทุ่มนะครับก็เลยได้ถ่ายไว้ตอนสามทุ่มนะตอนนี้ยังไม่ได้เอาไปเทียบกับหม้อน้ำของเดิมนะครับแน่นอนแหละนะครับในใจคิดไว้แล้วว่าสั่งมามันต้องใส่กันไม่ได้นะครับเราต้องมีการดัดแปลงนะครับแต่การดัดแปลงนั้นจะดัดแปลงแบบไหนเดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันนะจุดแรกที่เป็นปัญหานะครับจุดแรกที่เป็นปัญหาก็คือนะครับปีกจุดยึดนี่แหละนะครับปีกด้านข้างเนี่ยนะครับมันโผล่ขึ้นมาข้างบนเห็นไหมนะครับนี่ปีกด้านข้างตรงที่มือผมชี้เนี่ยมันโผล่ขึ้นมาข้างบนนะครับถ้าปีกตัวนี้โผล่ขึ้นมาข้างบนนั่นหมายความว่าหม้อน้ำมันต้องชนกันกับใบพัดลมอย่างแน่นอนนะครับอ่าอันนี้ปีกมันโผล่ขึ้นมานะให้ดูดีๆนะครับอ่านั่นเห็นไหมของเดิมนะครับปีกมันเรียบนะครับของอ่าของที่เราสั่งมาใหม่ปีกมันนูนทั้งสองข้างเลยนะครับเห็นไหมมันเป็นสันนูนขึ้นมาแน่นอนครับเราใส่เข้าไปไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่ามันต้องชนกันกับหม้อน้ำนะครับของเดิมมันเรียบเห็นไหมนะครับมันเรียบมันเรียบ นะครับเห็นบอพี่น้องนะครับของเดิมมันเรียบเสมอขอบเลย นะครับเอออันนี้นะครับเห็นไหมมันเรียบแบบนี้เลยนะครับทุกท่านทีนี้นะครับเราลองทำการดัดขานะครับแล้วเราจะใส่เข้าไปที่ตัวรถเรามาดูกันว่าถ้าหากว่าเราดัดขาให้มันแอนลงด้านล่างนะครับดัดขาดัดปีกด้านข้างเนี่ยให้มันแอนลงด้านด้านล่างนะครับเราจะสามารถใส่เข้าไปได้ไหมอันนี้ก็คือเราดัดขา ขายึดของหม้อน้ำแล้วนะครับแล้วก็ใส่เข้าไปก็มีช่องว่างนิดนึงนะครับใส่ยากซะเหลือเกินพี่น้องเอ้ยนะครับเอออย่างที่เพื่อนๆได้เห็นนะนี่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 เห็นไหมนะครับมันชิดกันประมาณหนึ่งเซนถึงสองเซนเองนะครับเพื่อนๆนี่นะครับอันนี้ยังไม่ได้ยึดน็อตนะแค่วางลงไปเฉยๆเด้อนะครับทีนี้นะครับปัญหาอีกปัญหาหนึ่งก็คือด้านข้างเนี่ยนะครับใส่เข้าไม่ได้เพราะว่า ปีกด้านข้างมันยาวมันไปติดตัวโครงสร้างของตัวรถนะครับนี่ฝั่งนี้มันได้อยู่นะครับฝั่งฝั่งขวาของตัวรถได้แต่ว่าฝั่งซ้ายไม่ได้นะครับรูน็อตไม่ตรงด้วยนะครับทุกท่านอ้าวนะครับแล้วเราจะทำอย่างไรดีนะครับเพื่อนๆมีคำแนะนำให้เพื่อนๆอย่างหนึ่งก็คือนะครับให้ถือหม้อน้ำตัวนี้กับหม้อน้ำตัวเก่าไปที่ร้านรับซ่อมหม้อน้ำนะครับแล้วก็ให้เขาถอดเอาให้เขาถอดเอาปีกด้านข้างตัวเดิมนะครับมาใส่แทนเข้าไปนั่นเองนะครับอันนี้เห็นไหมนะครับเราใช้ปีกด้านข้างของหม้อน้ำชุดเดิมเลยนะครับที่ติดมากับตัวรถนะครับเอาชุดเดิมมาใส่ด้านข้างบัดกรีนะครับเชื่อมติดเข้าไปแบบนี้นะครับเราจะเอาเฉพาะแผงตรงกลางนะครับส่วนปีกจุดยึดด้านข้างเราใช้ของเดิมนั่นเองนะครับเพื่อนๆนี่นะครับในขณะที่เราประกอบเข้าไปนะครับก็ยังมีปัญหาอยู่นิดนึงนะครับมันติดด้านล่างนะครับ ตัวอุ้มลมติดตัวถังอยู่นะครับเพื่อนๆก็เคาะดัดใส่สักนิดนึงนะครับก็ถือว่าใช้ได้นะครับเพื่อนๆไหนๆก็ไหนๆแล้วเพราะว่ามันหาในพื้นที่ไม่มีนะครับหาในแอป Shopee Lazada ก็มีเพียงร้านสองร้านไม่มีตัวให้เลือกเลยนะครับดังนั้นเราจำเป็นจะต้องสั่งแบบนี้มาใช้นะครับเพื่อนๆอ่ะนะครับหลังจากที่เรานำมาใช้นะครับเราก็เทสกันแล้วนะครับเพื่อนๆไม่มีจุดรั่วซึมแต่อย่างใดนะครับแล้วก็ในขั้นตอนก่อนที่เราจะประกอบนั้นก็ได้ทำการอัดลมเข้าไปเรียบร้อยเช็ครั่วเรียบร้อยนะครับตอนนี้ไม่รั่วแล้วนะครับเพื่อนๆอ่าก็พร้อมที่จะเติมน้ำยาแล้วก็ทำการประกอบให้เสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับนี่แหละนะครับปัญหาที่เราไปสั่งซื้อของที่นะครับเรามองไม่เห็นมันก็อาจจะมีปัญหานะครับแต่ว่านะครับเราก็แก้ปัญหาได้โดยการใช้ปีกนอกหรือว่าขายึดนะครับของเดิมมาเชื่อมเข้ากับหม้อน้ำตัวใหม่นะครับเอานะครับถ้าหากว่าใครสนใจนะครับจะสั่งซื้อมาผมวางลิงก์ไว้ด้านล่างก็แล้วกันนะครับภายในคำอธิบายนะครับเพื่อนๆสวัสดี